ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ เรามาส่งไม้กันนะคะ2 คันรถ6 ล้อเลยนะคะ วันนี้นะคะ ส่งหมดไปครึ่งคันแล้วนะคะ เหลือคันนี้นะคะ เหลือคันนี้เต็มคันเลยนะคะ ไม้เรา คันนี้รถเราดันติดอีกนะคะ วันนี้ ติดหล่มซะด้วย โอ้โห งานเข้าเนี่ยนะครับ เต็มคันเลย ไม่มาไปอยู่บางใหญ่รอ
ไปรอพุ่น
ลงบางใหญ่ ไปอยู่บางใหญ่รอไง ลงอีกครึ่งคันไง เพราะเราลงเมื่อเช้าไปครึ่งใช่ป่ะ บอกให้ลงคนเดียวรอ งานหินมากเลยนะคะ งานนี้ รถติด แถมเดินไกลวันนี้ หมดแรงกันพอดี คนงานเรา นะคะ ท่านใดสนใจฝาสวยๆนะคะเนี่ยฝาสักนะคะ พร้อมรีดสวยๆเลยนะคะ ไม้เต็มคันรถเลยนะคะ หนักมากวันนี้6 ล้อเราจมไปแล้ว นะคะ มากันแล้วนะคะ นี่นะคะ แบกฝาสักรีดเรามาแล้วนะคะ ฝาสักรีดสวยๆนะคะ นี่นะคะ ฝาสักรีดของเรานะคะ สวยๆนะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดสนใจสั่งฝาได้ค่ะ ได้เลยนะคะ
รถมาแล้ว
โอเคนะคะ เดินไกลหน่อยนะคะวันนี้ ค่ะถ้าใดสนใจก็สั่งนิชามาได้นะคะสำหรับไม้เก่านะคะ ทุกอย่างเรามีหมดนะคะนี่นะฝาสักเก่ารีดนะคะ รีดพร้อมใช้งานนะคะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ